โอ้ย ดูสิครับเพื่อนๆ สนามเด็กเล่นของเราเต็มไปด้วยขยะไปหมดเลย ใช่แล้วเพื่อนๆ เห็นแล้วไม่สบายใจเลยค่ะ เมื่อก่อนตรงนี้เคยสะอาดกว่านี้เยอะเลยนะ
แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะครับ ปล่อยไว้แบบนี้ก็ไม่ดีแน่
จากการสำรวจของเราพบว่าขยะส่วนใหญ่เป็นพลาสติกกับเศษอาหาร และหลายคนยังไม่รู้เรื่องการแยกขยะเลยค่ะ
โอ้โห ขยะเยอะกว่าที่คิดอีกนะครับเนี่ย
ป้ายพวกนี้จะช่วยเตือนให้ทุกคนรู้ว่าควรทำยังไงครับ
สวัสดีค่ะ คุณลุงคุณป้า หนูอยากชวนมาช่วยกันแยกขยะกันนะคะ
ถังขยะพวกนี้จะช่วยให้ทุกคนแยกขยะได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าแค่เด็กๆ ก็เริ่มทำอะไรดีๆ แบบนี้ได้
ดูสิครับ สนามเด็กเล่นของเรากลับมาสวยเหมือนเดิมแล้ว
ภารกิจสำเร็จ ชุมชนของเราสะอาดสดใส เพราะเราช่วยกัน